สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องสั้นสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่อ่านแล้วแบบ อืมขนลุกไม่หายเลยค่ะ มันเริ่มจากอะไรที่เหมือนจะเป็นความฝันของหลาย ๆ คนเลยนะ คือการได้อัปเกรดห้องพักฟรีตอนไปเที่ยว แต่กลายเป็นว่าการอัปเกรดครั้งนี้มัน มันคือตั๋วเที่ยวเดียวไปสู่ฝันร้ายเลยอะ เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ มาจากแหล่งข้อมูลที่ได้มาชื่อเรื่องคือ บ้านพักหมายเลขศูนย์ห้องกระจกสลับร่างค่ะ แค่ชื่อก็ น่าสงสัยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ชื่อเรื่องนี่มันบอกใบ้แทบทุกอย่างเลยนะ ทั้งหมายเลขศูนย์ที่มัน เอ่อไม่ปกติ
ใช่ค่ะ
ทั้งห้องกระจก แล้วก็ที่น่ากลัวที่สุดเลยคือคำว่า สลับร่างนี่แหละครับ มันบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องผีหลอกแบบธรรมดาธรรมดาแน่นอน
เอาล่ะค่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่า อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านพักหมายเลขศูนย์ แล้วทำไมการอัปเกรดห้องพักฟรีครั้งนี้ ถึงกลายเป็นฝันร้ายที่คู่รักคู่นี้ไม่มีวันลืม
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือการไปสำรวจกันเลยว่า อาถรรพ์นี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วก็กลไกการสลับที่ที่เป็นหัวใจของเรื่องเนี่ย อืม มันทำงานยังไงกันแน่ มันน่าสนใจมากจริง ๆ ครับ
เรื่องเปิดมาที่คู่รักข้าวใหม่ปลามันค่ะ ธันวากับแก้วเดินทางไปถึงรีสอร์ทหรูชื่อ The Cliff Residence เพื่อไปฮันนีมูนกัน แล้วก็เจอสัญญาณแรกเลยที่ไม่น่าไว้วางใจ พนักงานต้อนรับที่เรื่องบรรยายว่าดูซีดเซียวและพูดน้อยมาก คือเจอแบบนี้เป็นใครก็ต้องรู้สึกแปลกๆแล้วนะ
อันนี้มันเป็นเหมือนสูตรสำเร็จของเรื่องสยองขวัญเลยนะ คนอ่านจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือโค้ดสากล พนักงานต้อนรับที่ดูไร้ชีวิตชีวาแบบเนี้ยมันเหมือนป้ายเตือนตัวใหญ่ ๆ ว่า คุณไม่ได้อยู่ในโรงแรมปกติอีกต่อไปแล้ว คือผู้เขียนจงใจใส่เข้ามาเพื่อสร้างบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจตั้งแต่แรก ๆ เลย
แล้วความแปลกก็เพิ่มขึ้นอีกค่ะ พนักงานแจ้งว่าวิลล่าหมายเลข ห้า ที่จองไว้เนี่ยมีปัญหาต้องปรับปรุง เลยจะขออัปเกรดให้ฟรี ๆ ไปพักที่บ้านพักหมายเลขศูนย์แทน ตอนแรกธันวาก็งง ๆ ว่า เอ๊ะ มีห้องเบอร์ศูนย์ด้วยเหรอ ปกติมันต้องเริ่มที่หนึ่งใช่ไหมคะ
นั่นสิครับพอได้ยินคำว่าบ้านพักหมายเลขศูนย์เท่านั้นแหละ ในโลกของเรื่องสยองขวัญนี่คือสัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลย เลขศูนย์มันไม่ใช่แค่ลำดับห้อง แต่มันคือสัญลักษณ์ของความว่างเปล่า ของหลุมดำที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ทุกอย่าง พวกเขาไม่ได้แค่ถูกย้ายห้อง แต่กำลังถูกลากออกจากแผนที่ไปสู่จุดที่แบบไม่มีอยู่จริง
ภาพมันชัดมากเลยค่ะ พอไปถึงก็จริงอย่างที่ว่าเลย บ้านพักหลังนี้มันดูเก่ากว่าหลังอื่นแบบเห็นได้ชัดมาก แล้วยังตั้งอยู่โดดเดี่ยวที่ปลายสุดของหน้าผา คือใกล้ทะเลมากจนเสียงคลื่น ดังซัดสาดเข้ามาในห้องตลอดเวลา เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย
การถูกแยกออกไปอยู่โดดเดี่ยวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกับดักคลาสสิกครับ มันคือการสร้างสภาวะที่ตัวละครจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ได้ พอมีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาก็จะติดอยู่ในนั้นกันแค่สองคน เรื่องราวกำลังค่อยๆ ต้อนพวกเขาเข้ามุมอย่างช้า
แล้วกับดักนั้นก็เริ่มทำงานในคืนแรกเลยค่ะ ทั้งสองคนสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบแว่วๆมาจากห้องข้างๆ ธันวาก็เลยลุกไปดู พอเปิดประตูเข้าไป ก็เจอห้องที่ว่างเปล่า คือไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักชิ้น แต่ผนังด้านหนึ่งของห้องทั้งหมด ถูกแทนที่ด้วยกระจกบานใหญ่ยักษ์บานเดียว ที่มองออกไปเห็นทะเลมืดๆข้างนอก
ห้องที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากกระจก อืม มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นเวทีนะ เหมือนมีใครบางคนจัดเตรียมพื้นที่นี้ไว้ให้ผู้ชมมองเข้ามา หรือไม่ก็ให้สิ่งที่อยู่ในกระจกมองออกมา
ตรงนี้แหละค่ะที่อ่านแล้วแบบขนลุกเลย คือข้างๆกระจกบานนั้นมีป้ายเล็กๆ เขียนว่า The Viewing Room ห้ามเปิดม่านโดยเด็ดขาด ประเด็นคือมันไม่มีม่านค่ะ ไม่มีม่านให้เปิดหรือให้ปิดเลยสักผืน มันเหมือนกำลังเยาะเย้ยกันอยู่ แล้วจังหวะนั้นเองทั้งสองคนก็เห็นสิ่งที่พีคที่สุด
มาแล้วสินะครับ
ไอ้ค่ะ กระจกบานใหญ่นั้นมันเกิดฝ้าขึ้นมาเอง ทั้งที่อากาศในห้องก็ปกติ แต่ที่น่ากลัวคือ ฝ้านั้นมันมาจากด้านในของกระจก แล้วรอยฝ้าก็ค่อยๆ รวมตัวกันเป็นลายมือของใครก็ไม่รู้ เขียนข้อความสั้นๆ แต่ทำเอาใจหายวาบเลยคำว่าออกไป
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ จากแค่บรรยากาศที่น่าสงสัย ตอนนี้มันกลายเป็นการคุกคามโดยตรงแล้ว แล้วการที่ฝ้ากับข้อความมาจากด้านในกระจกนี่แหละ คือหัวใจสำคัญ มันเป็นการยืนยันว่ามีบางสิ่งอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้ว และมันกำลังมองพวกเขาอยู่
แล้วการไม่มีม่านก็คือไม่มีทางปิดกั้นสายตานั้นได้เลยใช่ไหมคะ เหมือนถูกจ้องมองอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องเลยครับ พวกเขาถูกเปิดโผงโดยสมบูรณ์ ตกเป็นเป้าสายตาของสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งอยู่อีกฟากหนึ่งของกระจกบานนั้น โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย มันคือความรู้สึกไม่ปลอดภัยอย่างถึงที่สุด
หลังจากเจอเหตุการณ์นั้นเข้าไป ทั้งสองคนก็ไม่กล้านอนต่อแล้วค่ะ ย้ายไปอยู่ห้องนั่งเล่นแทนธันวาที่พยายามจะหาเหตุผล ก็เลยตัดสินใจรื้อค้นทุกซอกทุกมุมของวิลล่า จนกระทั่งไปเจอสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่ง ซ่อนอยู่ในลิ้นชักตู้เสื้อผ้า เป็นของเจ้าของวิลล่าคนแรกเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
อ่า บันทึกที่ถูกค้นพบมาแล้ว เป็นเทคนิคคลาสสิกที่ได้ผลเสมอเลยนะ การใช้บันทึกแบบนี้มันทำให้เรื่องราวดูสมจริงขึ้นมาทันที เหมือนเราไม่ได้กำลังอ่านนิยาย แต่กำลังอ่านหลักฐานจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง มันทำให้กฎเกณฑ์เหนือธรรมชาติของเรื่องดูน่าเชื่อถือขึ้นมาเลยครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วบันทึกเล่มนี้ก็เฉลยทุกอย่างจริง ๆ จะสรุปให้ฟังเป็นข้อๆนะคะ ข้อแรกเลยคือ บ้านพักหลังนี้ไม่ได้สร้างบนที่ดินธรรมดา แต่สร้างทับหลุมหลบภัยเก่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองที่เคยใช้เป็นที่คุมขังนักโทษมาก่อน
โอเค ประวัติของสถานที่มีความตายและความทุกข์ทรมานเข้ามาในเกี่ยวข้องแล้ว มันเป็นแหล่งพลังงานชั้นดีของเรื่องแนวนี้เลยครับ
ข้อ สอง เลขศูนย์ไม่ได้หมายถึงลำดับห้อง แต่มันคือจุดศูนย์กลางของพลังงานอาถรรพ์ที่ดึงดูดความตาย เหมือนเป็นจุดที่พลังงานชั่วร้ายเข้มข้นที่สุด และข้อ สาม เจ้าของเดิมเป็นคนติดตั้งผนังกระจกบานนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างนอก แต่สิ่งที่เขาเห็นกลับไม่ใช่ทะเล
แสดงว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในพื้นที่นั้นก่อนที่กระจกจะถูกติดตั้งเสียอีก กระจกไม่ได้สร้างผีขึ้นมา แต่ทำหน้าที่เป็นหน้าต่าง ให้มองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงนั้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วสินะครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือประโยคสุดท้ายในบันทึกที่น่ากลัวที่สุด เขาเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า พวกเขาไม่ได้อยู่ในทะเล แต่พวกเขาอยู่ในช่องว่างระหว่างกระจก และพวกเขากำลังมองหาใครบางคนที่จะสลับที่กับพวกเขา
โอ้โห คำว่าช่องว่างระหว่างกระจกนี่มันยกระดับความน่ากลัวไปอีกขั้นเลยนะ ถ้าเราเชื่อมข้อมูลทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันแปลว่านี่ไม่ใช่บ้านผีสิงธรรมดาแล้ว แต่มันคือมิติอีกมิติหนึ่งที่ทำหน้าที่เหมือนคุก เป็นที่กักขังวิญญาณของนักโทษเหล่านั้น แล้วกระจกบานนั้นก็คือประตูที่เชื่อมต่อคุกมิตินั้นกับโลกของเรา
เป้าหมายของสิ่งที่ลวนนั้นก็คือการสลับที่ ไม่ใช่แค่การหลอกให้กลัว
ถูกต้องครับ มันน่ากลัวกว่าการฆ่าอีกนะ การฆ่าคือการจบชีวิต แต่การสลับที่คือการขโมยตัวตน ขโมยชีวิตไปเลย คนที่ถูกสลับก็จะถูกขังอยู่ในนั้นแทน ส่วนสิ่งที่ออกมาก็จะใช้ชีวิตในร่างของเราต่อไป มันคือการลบตัวตนของเราให้หายไปจากโลกนี้เลย
แล้วการสลับที่นั้นก็เกิดขึ้นจริง ๆ ในคืนสุดท้ายของการฮันนีมูนค่ะ คืนนั้นทั้งธันวาและแก้วก็ยังคงนอนกันที่ห้องนั่งเล่น แต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงดังลั่นมาจากในห้อง The Viewing Room เป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังทุบกระจกอย่างบ้าคลั่งจากข้างใน
คราวนี้ไม่ใช่แค่การสื่อสารแล้ว แต่เป็นการใช้กำลังเพื่อจะออกมาให้ได้
พอพวกเขาวิ่งเข้าไปดูด้วยความกลัว ก็เห็นภาพที่ทำให้แทบหยุดหายใจเลยค่ะ ในกระจกบานนั้น มีเงาร่างของมนุษย์หลายสิบคน ลักษณะเหมือนนักโทษสมัยสงครามที่ผอมโซกำลังยืนเบียดเสียดกันแน่นจนแทบไม่มีที่ว่าง แต่พวกเขาไม่ได้ทุบนะ แต่กำลังใช้แรงทั้งหมดดันกระจกออกมาจากด้านใน กระจกมันโค้งนูนออกมาเหมือนจะแตกได้ทุกวินาทีเลย
จินตนาการตามแล้วอึดอัดมาก เหมือนฝูงซอมบี้ในห้องแคบๆเลย
แล้วที่ช็อกที่สุดคือ แก้วกรีดร้องออกมา เมื่อเห็นว่าใบหน้าหนึ่งในเงาพวกนั้น มันคล้ายกับพนักงานต้อนรับที่พวกเขาเจอในวันแรกไม่มีผิด
เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก การที่พนักงานต้อนรับเป็นหนึ่งในนั้น มันเปลี่ยนเกมเลยนะ นี่ไม่ใช่แค่ผีหลอกแล้ว แต่มันคือระบบ คือวงจรที่มีอยู่จริง เธออาจจะเป็นเหยื่อคนก่อนๆที่ถูกสลับที่ออกมา แล้วตอนนี้ก็ทำหน้าที่เป็นผู้ล่อลวง คอยหาเหยื่อรายต่อไป เข้ามาในกับดักนี้
เป็นไปได้สูงมากค่ะ เพราะจากนั้นเสียงกระซิบที่เย็นเยือกก็ดังขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งห้องเลย เราหนาว เราอยู่ข้างนอกนานเกินไปแล้ว ถึงเวลาที่ต้องสลับกันแล้ว สิ้นเสียงนั้น กระจกบานใหญ่ก็แตกกระจายเป็นเสียงเสียง ลมทะเลที่เย็นจัดเหมือนน้ำแข็งพัดเข้ามาพร้อมกับร่างเงาที่ทะลักออกมา ธันวาคว้ามือแก้ว พยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ถูกเงาร่างหนึ่งคว้าขาไว้จนล้มลง
สถานการณ์เข้าสู่จุดวิกฤตแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
วินาทีที่ธันวากำลังดิ้นรน เขามองย้อนกลับไป แล้วก็เห็นภาพที่น่าสยดสยองที่สุด กระจกที่แตกไปแล้วกำลังประกอบตัวเองกลับคืนสู่สภาพเดิม เหมือนฉากในหนังเลยค่ะ เศษแก้วลอยกลับไปประกอบกันเอง แล้วร่างของแก้วที่กำลังจะหนีพ้นประตูก็ถูกกระชากกลับเข้าไปในห้องกระจกที่กำลังจะปิดผนึก ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือแก้วถูกดึงหายเข้าไปในฝูงเงา ก่อนที่กระจกจะปิดผนึกสนิท กลับมาเรียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โอเค ต้องขอหยุดตรงนี้แป๊บหนึ่ง ภาพที่กระจกซ่อมแซมตัวเองได้นี่มันน่ากลัวจริง ๆ นะ มันยืนยันเลยว่านี่ไม่ใช่แค่วัตถุ แต่เป็นกลไกเหนือธรรมชาติ เป็นประตูมิติที่มีชีวิตของมันเอง และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในฉากนี้คือ มันไม่ใช่การฆ่าครับ แต่มันคือการลักพาตัวไปยังอีกมิติหนึ่ง การสูญเสียในลักษณะนี้มันโหดร้ายกว่าความตายอีกนะ เพราะมันทิ้งคำถามและความหวังลมๆแล้งๆไว้ให้กับคนที่รอดชีวิต
ใช่เลยค่ะ เพราะหลังจากนั้นเรื่องก็ตัดไปที่เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ก็พบธันวานั่งอยู่คนเดียวในสภาพสติแตกให้การอะไรไม่ได้เลย แก้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ใด ๆ ทั้งสิ้น พอตำรวจตรวจสอบห้อง The Viewing Room ก็พบว่ากระจกยังคงติดตั้งอย่างแน่นหนา ไม่มีรอยร้าวแม้แต่น้อย มีเพียงหลักฐานชิ้นเดียวที่หลงเหลืออยู่คือ รอยมือเล็กๆ ที่เป็นฝ้าปรากฏอยู่บนกระจกจากด้านใน
รอยมือของแก้วนั่นเอง ที่พยายามจะบอกว่าเธอยังอยู่ แต่อยู่ผิดที่เสียแล้ว เป็นหลักฐานชิ้นเล็ก ๆ ที่ยืนยันเรื่องราวทั้งหมดของธันวา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครเชื่อ
มันเป็นตอนจบที่สิ้นหวังมากค่ะ แล้วเรื่องก็ปิดฉากวงจรนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในฉากสุดท้ายไม่กี่สัปดาห์ต่อมา พนักงานต้อนรับคนเดิมที่ดูซีดเซียว ก็กำลังกล่าวต้อนรับคู่รักคู่ใหม่ที่เพิ่งมาถึงรีสอร์ทด้วยประโยคเดิมและรอยยิ้มเจื่อนๆแบบเดิมว่า ยินดีต้อนรับสู่บ้านพักหมายเลขศูนย์ค่ะ
แล้ววงจรก็ดำเนินต่อไปไม่สิ้นสุด เรื่องเล่านี้ทิ้งท้ายไว้ได้เฉียบมาก มันบอกเราว่า แก้วและเหยื่อคนอื่นๆ ยังคงติดอยู่ในนั้น และบางทีพวกเขาอาจจะกำลังยืนรออยู่หลังกระจก รอคอยโอกาสที่จะได้สลับที่กับเหยื่อรายต่อไป เพื่อให้ตัวเองได้ออกมาพักผ่อนจากสภาพที่ต้องเผชิญอยู่ข้างในนั้นชั่วคราว
คิดตามแล้วมันน่าหดหู่มากจริง ๆ ค่ะ ตราบใดที่บ้านพักหลังนี้ยังอยู่ วงจรนี้ก็จะไม่มีวันจบสิ้น
มันทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เราเลยนะ ถ้าสิ่งที่ถูกขังอยู่ข้างในต้องการสลับที่เพื่อหนีออกมาพักผ่อนในโลกของเราแค่ชั่วคราว ลองจินตนาการดูสิครับว่า สภาพในช่องว่างระหว่างกระจกนั้นมันเลวร้ายขนาดไหน มันเป็นสถานที่แห่งความทุกข์ทรมานที่ถูกทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่า หรือมันเป็นแค่ความว่างเปล่าที่หนาวเหน็บอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกันแน่ ความน่ากลัวแบบไหนกัน ที่ทำให้การได้ออกมาใช้ชีวิตในร่างคนอื่นเพียงไม่กี่สัปดาห์ มันคุ้มค่าที่จะทำ